อ้าว เปิด อ่า ความรู้สึกเป็นยังไงก่อน อ่า
เบาดีค่ะ <chuckles>
หืม
เบาดีค่ะ
เออ มันมีความรู้สึกยังไงตอนที่ก่อนทำ ขณะทำ แล้วก็หลังทำ
ก่อนทำก็ยังปวดตามเนื้อตามตัวค่ะ พอทำแล้วก็เบา
พูดดังๆ
เบาตัว
หน่อย
อืม
<chuckles> เบาตัวดีค่ะ
โอ้ เบากี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เฮ้ย
อือฮึ
เฮ้ย อะไรมันจะไวปานกามนิตหนุ่ม
<chuckles>
<laughs>
ดีค่ะ เบาตัว
เฮ้ย
หายปวดขา
เออ
ค่ะ
อ๋อ ปวดขาอยู่
ใช่ หนูเป็นเส้น เอ่อ เหมือนเป็นรองช้ำอะค่ะ ตรง ตรงขาอะ เอ่อ มันยังปวดอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยมาเนี่ย คือพอนั่นแล้วก็มันหาย หายปวดเลยค่ะ
อืม
มันเบา
ยังไม่ได้เป่าเลยนะ
<chuckles>
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
มันเบาดีค่ะ
เออ
อืม
อ่า ลุกขึ้น